นี่คือเหตุการณ์เครื่องบินชนกันกลางอากาศ จนนำไปสู่การแก้แค้นที่น่าเศร้า ย้อนกลับไปเมื่อวันที่ 1 กรกฎาคม ปี 2002 มีเครื่องบินสองลำที่ชนกันกลางอากาศเหนือเมืองอูบาริงเยนทางตอนใต้ของประเทศเยอรมนี โดยอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นนี้เป็นผลมาจากคำสั่งจากหอควบคุมการจราจรทางอากาศที่ขัดแย้งกัน เครื่องบินของสายการบินแบชกิเรียนแอร์ไลน์เที่ยวบินที่ 2937 ซึ่งเป็นเครื่องบินโดยสารของรัสเซีย ได้ชนเข้ากับเครื่องบิน Boeing 757 ซึ่งเป็นเครื่องบินขนส่งสินค้าของ DHL International Aviation มี น่านฟ้าบริเวณนั้นถูกควบคุมโดยปีเตอร์ นิวเซน เจ้าหน้าที่เพียงคนเดียวจากซูริกที่ทำสองหน้าที่พร้อมกัน เวลา 23:21 นาทีเครื่องบินขนส่งของ DHL เที่ยวบินที่ 611 ขอไต่ระดับไปยัง 36,000 ฟุตเพื่อประหยัดเชื้อเพลิง ซึ่งนิวเซนก็อนุญาต และพวกเขาก็ไต่ระดับไปถึงความสูงที่ต้องการในเวลา 23:29 นาที ในขณะเดียวกันอีก1นาทีต่อมา เที่ยวบินที่ 2937 ก็ได้ติดต่อมาหานิวเซนโดยรายงานว่าอยู่ที่ระดับ 36,000 ฟุตเช่นกัน นิวเซนรับทราบข้อมูลดังกล่าวครับ แต่ไม่ได้กำหนดระดับความสูงที่แตกต่างกันให้กับเครื่องบินทั้งสองลำ นั่นหมายความว่าในขณะนี้ทั้งสองลำอยู่ที่ระดับความสูงเดียวกัน และอยู่ในเส้นทางการชนกัน ต่อมาเวลา 23:34 นาทีประมาณ 1 นาทีก่อนเกิดการชนกัน ระบบ TCAS หรือระบบเตือนการจราจรและหลีกเลี่ยงการชนของเที่ยวบิน 2937 ได้สั่งให้เครื่องบินไต่ระดับขึ้น และไม่กี่วินาทีต่อมา นิวเซนก็ตระหนักได้ถึงอันตรายที่กำลังจะเกิดขึ้น เขาจึงสั่งให้นักบินลดระดับลงไปที่ 35,000 ฟุต ซึ่งนักบินก็เลือกที่จะปฏิบัติตามคำสั่งของนิวเซน ตัดภาพมาที่เที่ยวบิน 611 ของ DHL ระบบ TCAS ได้สั่งให้นักบินลดระดับลง 1,000 ฟุต ซึ่งขณะนี้เครื่องบินทั้งสองลำกำลังลดระดับลงทั้งคู่ครับ นอกจากนั้นนิวเซนยังให้ข้อมูลที่ผิดพลาดกับเที่ยวบิน 2937 โดยระบุว่าตำแหน่งของเครื่องบิน DHL อยู่ทางขวา หรือตำแหน่ง 2 นาฬิกา แต่ในความเป็นจริงแล้ว เครื่องบินอยู่ทางซ้าย หรือที่ตำแหน่ง 10 นาฬิกา ในที่สุดเครื่องบินทั้งสองลำก็ชนกันที่ระดับความสูง 34,890 ฟุต ผู้โดยสาร 69 คนบนเที่ยวบิน 2937 และลูกเรือ 2 คนบนเที่ยวบิน 611 ไม่มีใครรอดจากเหตุการณ์นี้ครับ แต่โศกนาฏกรรมของเรื่องนี้ไม่ได้จบลงแค่นั้นครับ หลังจากเหตุการณ์นี้ผ่านไปประมาณปีครึ่ง ในวันที่ 24 กุมภาพันธ์ 2004 ปีเตอร์ นิลเซนได้ถูกแทงเสียชีวิตที่บ้านของเขาโดยวิทาลี คาโลเยฟ สถาปนิกชาวรัสเซีย ผู้สูญเสียภรรยาและลูกสองคนจากเหตุการณ์ครั้งนั้น